สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FUNPHYS ครับรายการที่ทำให้ฟิสิกส์ของน้องพังพินาศนะครับ เพราะเราหั่นมันทิ้งหมดแล้วไม่ใช่นะครับ แน่นอนที่สุดรายการนี้ไม่ได้ทำให้ฟิสิกส์น้องพังพินาศนะครับ แต่รายการนี้เราจะมาช่วยน้องจับประเด็นสำคัญนะครับ ที่ข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยชอบออก ไม่ว่าจะเป็นสนาม PAT สอง PAT สาม หรือวิชาสามัญนะครับ และสำหรับ episode นี้นะครับ บทที่พี่ยกขึ้นมานะครับ แน่นอนที่สุดต้องเป็นอีกบทหนึ่งที่ออกเยอะ นั่นก็คือบทโมเมนตัมนั่นเองนะครับ ฉะนั้นน้องมาดูในจอเลยครับสำหรับสถิติของโมเมนตัมที่ออกข้อสอบนะครับ แล้วเหมือนเดิมถ้าเกิดน้องดูในจอน้องเห็นทันทีนะครับว่าตรงนี้พี่เอาสถิติวิชาสามัญ PAT สองแล้วก็ PAT สามมาให้ดูนะครับ และน้องเห็นทันทีว่าโมเมนตัมเนี่ยเป็นอีกบทหนึ่งที่เขาออกเยอะมาก โดยเฉพาะ PAT สามนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครเก็งว่าเฮ้ยตัวเราเองอยากจะไปสอบวิศวะอยากจะใช้ PAT สามบทนี้ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะ และสำหรับ PAT สองกับสามัญถามว่าออกเยอะไหม พี่ต้องใช้คำนี้ครับ ระดับหนึ่งแล้วกัน ระดับหนึ่ง แต่เป็นบทที่จัดว่าออกสม่ำเสมอทุกปี แต่มันจะมีปีที่แล้วนิดนึงที่ PAT สองเป็นไงครับ โมเมนตัมไม่ออกนะ แต่ถ้าเกิดน้องถามพี่ว่าเฮ้ยพี่ แล้วปีนี้โอกาสของโมเมนตัมจะออกเยอะออกน้อย พี่บอกเลยเนื่องจากมันเป็นหนึ่งในบทที่ออกสม่ำเสมอใช่ไหมฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของน้องจะเจอโมเมนตัมต้องเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์ที่น้องจะไม่เจอนะคะ ฉะนั้นบทนี้เตรียมไปนะ และแน่นอนที่สุดสิ่งที่น้องจะต้องเตรียมเพื่อเอาไปสอบเนอะก็คงจะไม่ใช่อะไรที่เยอะแยะมากมาย แล้วถ้าเกิดน้องจำได้อ่าพี่จะสรุปให้ฟังเร็วๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูโจทย์ด้วยกันเนอะแล้วถ้าเกิดน้องพูดถึงโมเมนตัมนะครับ ทุกคนจำได้น้องใช้สัญลักษณ์ว่าอะไรลูกตัว P ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดน้องพูดถึงโมเมนตัม โมเมนตัมตัวนี้ก็คืออะไรจ๊ะ มวลคูณความเร็ว โอเคไหม แล้วเนื่องจากความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะฉะนั้นโมเมนตัมเป็นปริมาณอะไรด้วยจ๊ะ เวกเตอร์ด้วยนะครับ ฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องจะคิดโมเมนตัมในข้อสอบ น้องจำไว้เลยค่ะว่าทิศทางเป็นไงลูกสำคัญ โอเคไหม หลายคนเนี่ยจะผิดโมเมนตัมก็เพราะลืมคิดทิศทางนี่แหละ แต่ถ้าเกิดน้องดูคลิปนี้ไปแล้ว ตรงนี้ห้ามพลาดนะครับ เวลาคิดโมเมนตัมน้องต้องคิดทิศทางด้วยนะคะ แล้วพอน้องรู้จักโมเมนตัมปุ๊บ พอน้องรู้จักโมเมนตัมปุ๊บ หลายคนอาจจะอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยพี่ แล้วโมเมนตัมเนี่ยที่เอาไปออกข้อสอบมันจะออกกี่ประเด็นใช่ไหมคะ พี่บอกเลยค่ะว่าโมเมนตัมเนี่ยนะ ถ้าเกิดน้องจะไปเจอในข้อสอบนะครับ น้องจะเจอได้แค่สองประเด็นหลักๆ โอเคไหม นั่นก็คืออันที่หนึ่ง อันที่หนึ่ง กรณีที่ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมไม่ใช่ศูนย์นะคะ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมไม่ใช่ศูนย์ นั่นก็คือวัตถุของน้องเป็นไงลูก มีโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหม แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่วัตถุของน้องมีโมเมนตัมเปลี่ยนแปลงไป น้องจำไว้เลยค่ะว่าวัตถุก้อนนั้นหรือระบบของน้องต้องเป็นไงลูกมีแรงมากระทำโอเคไหมคะถ้าไม่มีแรงโมเมนตัมไม่เปลี่ยนนะถ้าโมเมนตัมเปลี่ยนแสดงว่าน้องต้องมีแรงมากระทำโอเคไหมคะแล้วพอน้องรู้ว่าเฮ้ยแรงที่มากระทำทำให้โมเมนตัมเปลี่ยนแปลงนะครับสูตรที่น้องต้องรู้คืออันนี้เลยค่ะก็คือแรงที่มากระทำคูณกับเวลาที่มันกระทำลงไปโอเคไหมตัวนี้จะเท่ากับอะไรลูกโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปจบทันนะคะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่น้องไปเจอข้อสอบแล้วน้องเจอโมเมนตัมเปลี่ยนแปลงไปน้องจำไว้เลยค่ะว่าสูตรที่ใช้คืออะไรลูกคือสูตรนี้นะแรงคูณเวลาเท่ากับโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะในขณะที่กรณีที่สองกรณีที่สองก็คือกรณีที่โมเมนตัมเป็นไงลูกโมเมนตัมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับและถ้าโมเมนตัมไม่เปลี่ยนแปลงเขาจะเรียกกรณีนี้ว่าอะไรลูกอนุรักษ์โมเมนตัมนะคะและแน่นอนที่สุดถ้าโมเมนตัมไม่เปลี่ยนแปลงแสดงว่าอะไรจ๊ะแสดงว่าแรงที่มากระทำต้องเป็นไงเท่ากับศูนย์ใช่ไหมแล้วพอโมเมนตัมไม่เปลี่ยนแปลงน้องจะได้ทันทีว่าอะไรน้องจะได้ทันทีว่าเฮ้ยเนี่ยโมเมนตัมตอนแรกนะครับกับโมเมนตัมตอนหลังต้องเป็นไงเท่ากัน ทันนะคะโอเคปะและสำหรับกรณีที่โมเมนตัมตอนแรกกับโมเมนตัมตอนหลังเท่ากันน้องจำไว้เลยค่ะว่ามันจะเจอในสองเรื่องหลักๆก็คืออะไรจ๊ะการชนกับการระเบิดใช่ไหมเพราะถ้าเกิดน้องมีวัตถุวิ่งมาชนกันถามนิดนึงค่ะตอนที่วิ่งชนกันมีใครไปดึงมีใครไปยุ่งมันไหมไม่มีใช่ไหมครับแล้วพอไม่มีปุ๊บแสดงว่าแรงที่มากระทำเป็นศูนย์น้องจะได้ทันทีว่าโมเมนตัมของระบบตอนแรกกับตอนหลังเป็นไงเท่ากันนะคะหรือถ้าเกิดน้องดูตอนระเบิดน้องมีวัตถุชิ้นหนึ่งแล้วอยู่ดีวัตถุระเบิดบึ้มแยกออกจากกันใช่ไหมคะตอนที่มันระเบิดบึ้มมีใครไปยุ่งมันไหมไม่มีฉะนั้นน้องจะได้ทันทีว่าอะไรโมเมนตัมตอนแรกกับโมเมนตัมตอนหลังเท่ากันโอเคนะคะฉะนั้นนะครับตรงนี้ตรงนี้น้องจำไว้เลยค่ะถ้าจะเตรียมโมเมนตัมไปสอบมันมีอยู่สองประเด็นหลักๆแค่นี้แหละก็คือหนึ่งกรณีที่ไรลูกโมเมนตัมเปลี่ยนแปลงนะกับสองก็คือกรณีที่ไรโมเมนตัมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแล้วถ้าเกิดน้องถามพี่ว่าพี่ แล้วถ้าเกิดเวลาหนูน้อยจริงๆแล้วหนูต้องเลือกหนึ่งในสองอะไรที่ข้อสอบออกเยอะพี่กาดอกจันไว้เลยค่ะตัวที่ข้อสอบออกเยอะคือตัวที่สองลูกโอเคไหมฉะนั้นถ้าเกิดใครเวลาน้อยนะครับน้องไปฝึกตัวนี้ให้แม่นไปฝึกกรณีที่โมเมนตัมไม่เปลี่ยนแปลงนะ เอาละพูดมาถึงขนาดนี้แล้วหลายคนคงอยากเห็นว่าเฮ้ยแล้วข้อสอบแบบเป็นยังไงใช่ไหมครับฉะนั้นเรามาดูข้อสอบไปพร้อมกันเลยจ้ะน้องมาดูข้อนี้ค่ะและข้อนี้คืออะไรลูกข้อนี้คือ แพทสองปีหกสามใช่ไหมแล้วข้อนี้โจทย์ว่าไงจ๊ะอ่านโจทย์พร้อมกับพี่เลยข้อนี้โจทย์ว่าเฮ้ยเนี่ยมีรถคันหนึ่งมวลหนึ่งตันนะครับแล้วทุกคนเจอมวลหนึ่งตันทุกคนรู้นะคะไอ้นี่คือมวลเท่าไหร่คะพันกิโลกรัมใช่ไหมไม่ใช่น้องไปอ่านมวลหนึ่งตันแล้วน้องนึกถึงอิชิตันไม่เอานะคะ รถมวลหนึ่งตันก็คือรถมวลพันกิโลกรัมนะแล้วถ้าเกิดน้องมีรถมวลพันกิโลกรัมนะฮะอันนี้พี่วาดรูปไปเลยวิ่งมาด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ลูกสิบเมตรต่อวินาทีใช่ไหมเสร็จแล้วก็ไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้มีมวลเท่าไหร่คะสองร้อยกิโลกรัมโอเคนะคะแล้วมอเตอร์ไซค์คันนี้ขับมาด้วยความเร็วเท่าไหร่ลูกแปดเมตรต่อวินาที ทันพี่ไหมแล้วพอมันชนกันเสร็จปุ๊บพอมันชนกันเสร็จปุ๊บโจทย์บอกว่ามอไซค์มอไซค์เป็นไงครับกระเด็นไปข้างหน้าด้วยความเร็วเท่าไหร่ลูกสิบสี่ โอเคเนาะสิ่งที่โจทย์ถามง่ายมากเลยโจทย์ถามว่าเฮ้ยแล้วไอ้รถคันนี้นะไอ้รถคันนี้ที่ตอนแรกวิ่งมาด้วยความเร็วเท่ากับสิบเนี่ยไอ้รถคันนี้จะวิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่ โอเคป่ะคะและแน่นอนที่สุดพอน้องเจอโจทย์นี้ปุ๊บพอน้องเจอโจทย์นี้ปุ๊บโจทย์นี้ก็คือโจทย์ของอะไรลูกการชนใช่ไหมแล้วตอนที่วัตถุชนกันถามว่ามีแรงอะไรไปยุ่งกับมันไหมไม่มีใช่ไหมคะไม่มีคนลากไม่มีคนดึงไม่มีใครยุ่งเนาะแล้วพอแรงรวมเป็นศูนย์น้องจะได้ทันทีว่าอะไรน้องจะได้ทันทีว่าเนี่ยโมเมนตัมตอนแรกกับโมเมนตัมตอนหลังต้องเป็นไงเท่ากันทันนะฮะฉะนั้นน้องจะหาว่าเฮ้ย x ตัวนี้เป็นเท่าไหร่น้องก็หาได้จากอะไรน้องก็หาได้จากตัวนี้เลยโมเมนตัมตอนแรกก่อนชนกับโมเมนตัมตอนหลังหลังชนต้องมีค่าเท่ากันนะครับแล้วโมเมนตัมตอนแรกโมเมนตัมตอนแรกก่อนชนมีโมเมนตัมรวมเป็นเท่าไหร่ตอบได้ปะได้เพราะโมเมนตัมรวมตอนแรกก็คืออะไรก็คือโมเมนตัมของก้อนนี้บวกโมเมนตัมของก้อนนี้ใช่ไหมคะและโมเมนตัมของก้อนนี้โมเมนตัมของก้อนแรกแน่นอนที่สุดน้องก็หาได้จากอะไรลูกมวลคูณความเร็วนะคะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะครับว่าโมเมนตัมก้อนแรกของรถยนต์ก็คืออะไรลูกก็คือมวล หนึ่งพัน คูณกับความเร็วคือเท่าไหร่คะสิบแล้วทิศคืออะไรลูกทางขวา โอเคไหมอย่างที่พี่ย้ำไปแล้วนะโมเมนตัมน้องต้องระวังเรื่องทิศทาง ทันนะครับเสร็จแล้วก็บวกกับบวกกับโมเมนตัมของมอไซค์ใช่ไหมคะแล้วโมเมนตัมของมอไซค์น้องก็หาได้จากอะไรมวลคูณความเร็วเหมือนเดิมนะจ๊ะฉะนั้นโมเมนตัมของมอไซค์ก็คือเท่าไหร่ลูกมวลสองร้อยคูณกับความเร็วคือเท่าไหร่คะแปดใช่ไหมแล้วทิศก็คืออะไรทางขวา ทันพี่โนเสร็จแล้วตัวนี้เท่ากับโมเมนตัมตอนหลังใช่ไหมคะแล้วโมเมนตัมหลังชนก็คือโมเมนตัมของก้อนนี้บวกกับโมเมนตัมของก้อนนี้ใช่ไหมครับแล้วโมเมนตัมของก้อนแรกโมเมนตัมของก้อนแรกเหมือนเดิมค่ะมวลคูณความเร็วนะคะน้องจะได้เป็นพันคูณ x ทิศทางขวาเนอะและสุดท้ายจะบวกกับโมเมนตัมของมอไซค์แล้วโมเมนตัมของมอไซค์ตอนหลังก็คืออะไรก็คือมวลคูณกับอะไรลูกความเร็วใช่ไหมแล้วก็ทิศเป็นไงลูกทางขวาทันพี่นะแล้วพอน้องตั้งสมการงี้ปุ๊บน้องอยากจะหาว่าเฮ้ยแล้ว x ตัวนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมหาได้ใช่ไหมคะน้องก็แค่คิดเลขธรรมดานะน้องก็จัดการลุยเลยเอาสองร้อยหารตลอดนะจ๊ะเอาสองร้อยหารตลอดได้อะไรห้าเอาสองร้อยหารตัวนี้ได้อะไรหนึ่งทันพี่นะคะเอาสองร้อยหารตัวนี้ได้ห้าแล้วเอาสองร้อยหารตัวนี้ได้หนึ่งทันนะจ๊ะฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะคะลูกเป็นซ้ายมือซ้ายมือก็คืออะไรห้าคูณสิบเป็นห้าสิบที่ทางขวา บวกกับอะไรลูกหนึ่งคูณแปดก็คือแปดทิศทางขวาใช่ไหมเท่ากับขวามือขวามือก็คืออะไรครับ ห้า เอ็กซ์ ทิศทางขวาและสุดท้ายก็บวกกับอะไรจ๊ะสิบสี่ทิศทางขวา ทันนะคะแล้วพอน้องมีเวกเตอร์ทิศเดียวกันหมดเลยฉะนั้นทิศทางเป็นไงไม่ต้องซีเรียสละเพราะมันทิศเดียวกันหมดเนาะแล้วพอน้องจะหาว่า x เป็นเท่าไหร่น้องก็แค่คิดเลขธรรมดานะจ๊ะแล้วพอน้องคิดเลขปั๊บนะไอ้นี่พี่แอบคิดให้แล้วน้องจะได้ x ตัวนี้เท่ากับ แปดจุดแปด เมตรต่อวินาทีนะฮะฉะนั้นน้องก็เลยตอบได้ทันทีว่าโอ้คำตอบที่ถูกต้องคืออะไรจ๊ะ แปดจุดแปด แล้วเป็นไงลูกไปข้างหน้านะฮะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นข้อสาม เห็นไหม ง่ายๆแค่นี้น้องก็จะได้คะแนนเลย โอเคนะคะได้เนอะได้เนอะแล้วพอน้องได้ข้อนี้เสร็จปั๊บข้อถัดมาที่พี่อยากให้น้องมาดูกันคือข้อนี้ค่ะลูก แพทสองปีหกสามนะฮะ แพทสองปีหกสามและ แพทสองปีหกสามโจทย์บอกอะไรโจทย์บอกว่าเด็กอ้วนนะครับเด็กอ้วนกับเด็กผอมนะยืนอยู่บนน้ำแข็งไร้ความเสียดทานและหันหน้าเข้าหากันนะฮะแล้วพอพี่อ่านตัวนี้จบปุ๊บเป็นไงลูกคิดดีไม่ได้เลยใช่ไหมทำไมเด็กหันหน้าเข้าหากันเด็กกำลังจะทำอะไรนะฮะอ่านต่ออ่านต่อว่าเด็กกำลังจะทำอะไรพอน้องมีเด็กอ้วนเด็กผอมหันหน้าเข้าหากันปรากฏว่าเด็กทั้งสองเป็นไงครับยกฝ่ามือแล้วออกแรงผลักกันนะพออ่านถึงบรรทัดนี้เป็นไงลูกโล่งอกนะครับสรุปเขายืนหากันเพื่ออะไรลูกผลักกันโอเคไหมฉะนั้นเนี่ยน้องมีเด็กอ้วนอ่าพี่วาดรูปก่อนน้องมีเด็กอ้วนวาดตัวอ้วนๆเลยเด็กผอมเป็นไงฮะยืนหันหน้าเข้าหากันแล้วก็เป็นไงลูกออกมือผลักกันนะครับแล้วพอเขาผลักกันปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนที่สุดเด็กอ้วนก็ต้องเป็นไงกระเด็นไปทางซ้ายเด็กผอมก็ต้องเป็นไงกระเด็นไปทางขวา ทันไหมคะแล้วพอเขาผลักกันจนกระเด็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรลูกโจทย์ถามตัวนี้เลยจ้ะโจทย์ถามว่าเฮ้ยแล้วข้อความที่ให้มาเนี่ยกขคงมีข้อที่ถูกกี่ข้อความนะคะแล้วพอน้องจะหาว่าเนี่ยสรุปแล้วข้อที่ถูกเป็นกี่ข้อความน้องก็ต้องเป็นไงพิจารณาไปทีละอันใช่ไหมคะน้องก็พิจารณาไปทีละอันน้องก็เริ่มจากอันที่หนึ่งค่ะอันที่หนึ่งโจทย์บอกอะไรครับ อีความเร็วของสองคนที่กระเด็นออกไปต้องมีค่าเท่ากันนะแล้วความเร็วของสองคนที่กระเด็นออกไปมีค่าเท่ากันข้อนี้ถูกหรือผิดจ้ะลูก ผิดค่ะโอเคไหมคะบางคนอาจจะงงบอกเฮ้ยพี่ทำไมมันผิดน้องคิดง่ายๆเลยตอนที่สองคนนี้ผลักกันออกไปถามนิดนึงมีมือที่สามมายุ่งไหมลูกไม่มีนะคะแล้วพอไม่มีมือที่สามมายุ่งแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าไม่มีแรงจากคนภายนอกมากระทำเลยใช่ไหมคะแล้วพอไม่มีคนภายนอกมากระทำน้องจะได้ทันทีว่าอะไรลูกน้องจะทันทีว่าเนี่ยโมเมนตัมตอนแรก กับโมเมนตัมตอนหลังเป็นไงจ๊ะเท่ากันใช่ไหมคะแล้วโมเมนตัมตอนแรกคือตอนนี้ตอนที่ทุกคนหยุดนิ่งโมเมนตัมตอนแรกคือเท่าไหร่ลูกศูนย์ ใช่ไหมเสร็จแล้วตัวนี้เท่ากับโมเมนตัมตอนหลังแล้วโมเมนตัมตอนหลังก็คือตอนที่สองคนนี้เป็นไงจ๊ะกระเด็นออกจากกันใช่ไหมคะแล้วโมเมนตัมตอนหลังก็คือโมเมนตัมของเด็กอ้วนบวกกับอะไรโมเมนตัมของเด็กผอมใช่ไหมคะแล้วโมเมนตัมของเด็กอ้วนแน่นอนที่สุดก็คืออะไรลูกก็คือมวลนะมวลของเด็กอ้วนอ่ะใช้ตัวใหญ่ละกันคูณกับอะไรคะความเร็วของเด็กอ้วนทิศไปทางซ้าย ทันพี่ปะเสร็จแล้วบวกกับอะไรจ๊ะโมเมนตัมของเด็กผอมใช่ไหมแล้วโมเมนตัมของเด็กผอมก็คืออะไรมวลเด็กผอมคูณกับอะไรคะความเร็วเด็กผอมไปทางขวา ทันพี่ปะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บน้องดูบนกระดานดีๆนะลูกไอ้นี่คืออะไรคะเวกเตอร์ทิศสวนกันใช่ไหมแล้วพอน้องมีเวกเตอร์ทิศสวนกันบวกกันแน่นอนที่สุดน้องต้องเป็นไงจ๊ะเอาขนาดมาเป็นไง ลบกัน ทันพี่ไหมเวกเตอร์สวนทางเอาขนาดลบกันนะคะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปั๊บน้องได้ตรงนี้ปั๊บอ่ะน้องย้ายสมการอีกนิดนึงจะได้เห็นภาพชัดๆลบอยู่ย้ายไปบวกใช่ไหมลูกแล้วพอน้องย้ายปั๊บน้องจะได้ทันทีว่าอะไรคะน้องจะได้ทันทีว่าเนี่ยมวลของเด็กอ้วน คูณกับความเร็วของเด็กอ้วนตัวนี้จะเท่ากับอะไรมวลเด็กผอมคูณกับอะไรลูกความเร็วเด็กผอม ทันพี่เนาะแล้วพอน้องมีสองตัวนี้เท่ากันน้องดูสิจ๊ะเด็กอ้วนมวลมากเด็กผอมมวลน้อยใช่ไหมแล้วผลคูณมันเท่ากันน่ะใช่ป่ะแล้วพอน้องมีผลคูณเท่ากันแสดงว่าอะไรลูกแสดงว่าตัวเนี้ยถ้าเกิดมวลมากความเร็วต้องเป็นไงจ๊ะ น้อย จริงปะในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งนะมวลน้อยฉะนั้นความเร็วต้องเป็นไง มากทันนะคะฉะนั้นน้องบอกว่าเฮ้ยเนี่ยสองอันความเร็วเท่ากันได้ไหมไม่ได้นะครับฉะนั้นข้อหนึ่งก็เป็นไงผิดแล้วพอน้องมีข้อหนึ่งผิดปุ๊บน้องดูข้อสองต่อค่ะณเวลาหนึ่ง เด็กสองคนจะห่างจากจุดเริ่มต้นเท่ากันข้อนี้ก็ต้องเป็นไงลูกผิด จริงไหมในเมื่อความเร็วไม่เท่ากันพอเวลาผ่านไปก็ยิ่งเป็นไงคะระยะทางก็ยิ่งต่างกันเนอะพอเขาบอกระยะทางเท่ากันจึงเป็นไงผิด นะครับเสร็จแล้วต่อมาน้องดูข้อคอควายค่ะเด็กสองคนมีขนาดโมเมนตัมเท่ากันตลอดเวลาคอควายจริงไหมลูก จริงใช่ปะคะข้อนี้จริงครับเพราะอะไรคะสมการนี้บอกน้องชัดเจนเห็นไหมเนี่ยโมเมนตัมของเด็กอ้วนต้องเป็นไงคะเท่ากับโมเมนตัมของเด็กผอมตลอดเวลาชั้นคอควายก็เป็นไงถูกต้อง ทันไหมคะและงองูค่ะงองูแรงผลักที่กระทำกับเด็กผอมต้องมากกว่าเด็กอ้วนงองูจริงไหมไม่จริงนะครับและพี่บอกเลยงองูไม่ใช่เรื่องโมเมนตัมจ้ะลูกแต่งองูคือเรื่องของอะไรนิวตันใช่ไหมถ้าเกิดอ้วนผลักผอมด้วยแรงค่าหนึ่งผอมก็ต้องเป็นไงครับผลักอ้วนกลับด้วยแรงที่เท่ากัน action เท่ากับ reaction นะคะฉะนั้นข้ององูจึงผิดนะและน้องจะได้ทันทีว่าคำตอบที่ถูกต้องจึงเป็นข้อไหนลูกข้อสองค่ะก็คือมีข้อความที่ถูกต้องกี่ข้อความจ๊ะ หนึ่งข้อความ สรุปเลยนะคะ สรุปเลยเรื่องของโมเมนตัมถ้าน้องจะไปเตรียมสอบ พี่บอกเลยค่ะ มันมีหลักๆอยู่แค่กี่ตัวลูก สอง ตัวใช่ไหมก็คือกรณีที่โมเมนตัมเปลี่ยนแปลงนะถ้าโมเมนตัมเปลี่ยนแปลงต้องมีแรงใช่ไหมคะแล้วน้องจะได้เห็นว่าแรงคูณเวลาเท่ากับอะไรโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับกับประเด็นที่ สอง ก็คือกรณีที่โมเมนตัมเป็นไงไม่เปลี่ยนแปลง แล้วถ้าเกิดโมเมนตัมไม่เปลี่ยนแปลงแสดงว่าอะไรลูกโมเมนตัมตอนแรกกับโมเมนตัมตอนหลังต้องเท่ากันนะคะและอย่างที่พี่โชว์ให้ดูไปแล้ว ถ้าเกิดน้องวิเคราะห์ข้อสอบตัวที่ออกเยอะคืออะไรครับ คือตัวนี้เป็นหลัก โอเคนะคะ และสำหรับเรื่องโมเมนตัมก็จบแต่เพียงเท่านี้ แต่แน่นอนที่สุดเราจะมีข้อสอบเพื่อให้น้องเป็นไงลูก เอากลับไปฝึกฝนว่าเฮ้ยการอนุรักษ์โมเมนตัมที่น้องดูไปเนี่ย ถ้าน้องไปเจอเองน้องคิดได้ไหม อย่าลืมคลิกลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ และ episode หน้าพี่จะเอาเรื่องอะไรดีๆ มาฝาก อย่าลืมติดตามได้ในรายการ FUNPHYS นะคะ และสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะลูก โชคดี and สวัสดีค่ะ